สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 10 บ่แม่น มื้อนี้วันที่ 9 เดือนมิถุนายนนะครับ 2565 ช่วงนี้บ่ได้ออกไปไสพี่น้อง เป็นหยังยากจั่งใดบ่ หว่านกล้า ปีนี้ว่าสิดำนาเอา พอได้กินข้าวใหม่นำไทบ้านเพิ่น บ่ได้ไปไสก็พามาเบิ่งหม่องอยู่ของวิถีคนโคกนะครับ หม่องอยู่ของผมเองนะครับ อันนี้เป็นบ่อปลา ขุดไว้ประมาณ 4 ไร่นะครับ ก็ปล่อยปลาสารพัดปลาละ ปลานิล ปลาไน ยี่สก นวลจันทร์ จาระเม็ด กระโห้ สวาย ปลาจีน แต่ตอนนี้ยังเฮ็ดหยังบ่ได้ น้ำก็ได้หลายนะครับ ว่าสิเปิดเป็นบ่อตกปลาก็ยังบ่ค่อยเข้าท่าปานใด ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ว่างๆก็ปลูกต้นไม้ มาอยู่นี่ได้ 2 ปีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่ง ปลูกอย่างละนิดละหน่อย แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันสิหลายแล้วล่ะนะครับ ที่เห็นนั่นก็ไผ่บงหวาน ปลูกไว้ห้าหกกอนะครับ นี่ก็เป็นป่ากล้วย กล้วยนี่ก็ปลูกกล้วยน้ำว้า กล้วยส้ม ที่จริงว่าสิปลูกน้ำว้าเบิดนั่นล่ะ เขาเจ้าเอาต้นกล้วยส้มมาให้ก็เลยต้องปลูก ม่วงก็ปลูกไว้ประมาณ 20 ต้นนี่ล่ะนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงพื้นบ้านอีสาน มะม่วงโบราณสมัยเก่า ได้ต้นมันมาไปขอซื้อนำเพิ่นมานะครับ ยังบ่ฮู้ว่ามีหยังแหน่ เป็นพวกพิมเสน เป็นพวกม่วงอกล่องละมั้ง คิดว่านะครับ ส่วนตะไคร้นี่ปลูกไว้ประมาณ 50 กอ หน้าแล้งมันพอได้ขายอยู่ อันนี้เริ่มขยายกล้วยออกมา ตอนนี้มีประมาณจัก 20-30 กอนี่แหละ ส่วนนี้เป็นกิมซุง เป็นไผ่กิมซุงนะครับ เพิ่งเอามาลงได้ประมาณเดือนหนึ่ง เอามา 10 กอนี่แหละ พอได้กิน ทุกอย่างที่เป็นของกินหามาได้ผมปลูกหมดนะครับ เวลาอยากกินมามันมีมันดี ดีกว่าสิกินแล้วบ่มี อันนี้เป็นหมากอึกไว้ใส่ส้มตำนะครับ แม้แต่ต้นม่อนผมยังปลูกเลย ใบม่อน เอาไปใส่ต้มไก่ ม่วงปีกว่าๆก็สูงท่วมหัวแล้ว เดี๋ยวจั่งสิเสียบยอดเอานะครับ ส่วนนี้มะละกอมีประมาณ 15-16 ต้น ส่วนนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมครับ พร้าวเตี้ย มีประมาณ 10 ต้นนี่แหละ ปลูกอย่างละเล็กละน้อยพี่น้อง พื้นที่มันบ่หลาย เอาให้มันรอบเฮือน ผลพลอยได้ที่เห็นๆ คือถ้ามันใหญ่แล้วมันบังลมได้ เพราะว่าบ่อผมอยู่ติดเฮือน เวลาลมมามันบ่มีแนวบังเลย เบิ่งบักฮุ่งพี่น้อง ค่อนข้างสิดกคู่ต้นอยู่ อันนี้มันต้นเงาะครับ ปลูกไว้สี่ห้าต้น หามันกินหน่วยพอได้กิน เบิ่งหน่วยบักฮุ่ง จักแม่นพันธุ์อิหยังหรอก หน่วยใหญ่ๆ ครับ ซื้อก็ขาย ขอก็ให้ กล้าขอก็กล้าให้ กล้าซื้อก็กล้าขาย ส่วนนี้ใบม่อนงามๆ นะครับ อันนี้ก็เงาะอีกต้นหนึ่ง ส่วนนี้เป็นแคบ้านพี่น้อง แคบ้าน ใบแกง ไปลวกกินกับแจ่วกับป่น บักฮุ่งนี่เป็นคู่ต้นแล้ว นี่เป็นบักฮุ่ง ไผอยากได้ก็มาเอาเด้อพี่น้อง คันเอาหลายก็ซื้อ คันเอาน้อยพอตำก็ขอก็ได้ นี่เงาะต้นนี้ปีที่แล้วเป็นดอกละ ปีนี้เป็นดอกละ แต่ว่าเด็ดทิ้ง อันนี้เป็นผักขาพี่น้อง ผักชะอม พอได้ใส่แกงหน่อไม้ ส่วนนี้เป็นต้นลำไย มีอยู่สามสี่ต้น บ่หยังหรอก เหตุผลที่ผมปลูกไม้ยืนต้นหลายๆ ผมสิปล่อยมดแดง เพราะอนาคตนี่มดแดงมันสิเริ่มบ่มีนำธรรมชาติแล้ว ก็เลย <coughs> เน้นปลูกเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ส่วนเห็นไกลๆ เป็นไผ่เลี้ยง มีหกเจ็ดกอ ปีนี้เป็นหน่อหลายๆ อันนี้แม่นน้อยนาพี่น้องบักเขียบ เขียบหนังปลูกไว้หกเจ็ดต้นบ่ปลูกหลาย เอาแค่พอได้กิน อยู่ กลางโคกพี่น้องก็เลยเป็นวิถีของคนโคกที่ ต้องอยู่ให้มันได้ให้มันรอดอยู่ในสังคมทุกมื้อนี้ นะครับ ค่อนข้างสิห่างไกลตลาด ก็เลยต้องปลูก กะเพราแดงพี่น้องงามๆ กล้วยกำลังเป็นหน่วยหลายเครืออยู่ อันนี้มันผักหวานบ้านนะพี่น้องลางคนอาจสิเคยกิน มันสิอยู่ในป่าล่ะ มันเป็นผักหวานอีกอย่างหนึ่งบ่แม่นผักหวานป่าที่เขาปลูกกัน ใส่อ่อมใส่แกงลวกกินกับป่นกับแจ่วนึ่งใส่ปลา ผัดน้ำมัน นะครับ ปีนี้มีโครงการว่าสิขยายให้เป็นสวน เพราะอันในมันตกลงมาแล้วมันเกิดเป็นเบี้ยหลายๆยอดงามๆพี่น้องเบิ่ง ยอดงามแฮงเด็ดแฮงปงแฮงงาม พี่น้องเบิ่งเบี้ยมัน นี่มีแต่เบี้ยผักหวาน เดี๋ยวสิขยายให้เป็นแนวหัวเลย ที่เห็นน่ะแม่นหมดเลยเบี้ยผักหวาน เป็นร้อยๆพันๆต้นหมดละ มื้อนี้ล่ะว่าสิขยายออกไป ของที่พื้นๆเห็นๆนี่ล่ะ คันว่าปลูกมันก็บ่มี นี่มันใบชะพูผักอีเลิศใบใส่อ่อมกินกับลาบกับหยังก็ได้ นะครับ ส่วนนี้เป็นหว่านไฟต้น เอาไว้ยามอยากกินกับแกงหน่อไม้ ส่วนนี้เป็นกระชาย ไว้เฮ็ดน้ำยาขนมจีน บางนัดก็ซื้อ ยอดเข้ามาปลูก10กว่าต้นนี่แหละได้กินหลายโตหน่วยละ นะครับ อันนี้มันนางแล มื้อเช้าก็ปิด มันสุกก็เด็ดไปกินหน่วยหนึ่งละ มี15 16กอนี่ละ ต่อไปบ่ฮู้มันสิขยายได้บ่ มีแนวหนึ่งสิให้เบิ่งพี่น้องเป็นตาออนซอน หน่วยใหญ่ใหญ่ ใหญ่อีหลีนี่ เครืองามเลยล่ะ คันสุกมาก็พอได้ขายอยู่ บ่ได้ไปทางไหนก็พาเบิ่งเฮือนเจ้าของนี่ล่ะ เบิ่งหน่วยกล้วยพี่น้อง หวีหนึ่งเป็น20ลูกพุ่นละ เครือหนึ่งอยู่ไกลๆพุ่น เครือนั้นก็งาม อยู่กินแบบบ้านๆ อยากกินอันใดก็พอได้กิน ลดการใช้จ่าย รายได้บ่เข้าแต่รายจ่ายบ่มีมันก็พออยู่ ส่วนทางนี้สิเป็นตะไคร้กับข่านะครับ อันนี้ได้มาก็ปลูกไว้ซื่อหรอกเห็นมันงามดี ข่าต้นนี้ก็กำลังงาม อันนี้เป็นข่าน้อยพี่น้องข่าน้อยหรือว่าข่าแดง มื้อนี้สิขยายออกอีกจัก10-20กออยู่ งามคัก เบิ่งแต่ละกอ ลำขยายออกมาหน่อหลายแฮง เดี๋ยวมื้อนี้สิแยกออกไปจักหลายๆเติบอยู่หรอก ส่วนมะฮุ่งต้นนี้เกิดใหม่ แต่ว่าดกขนาดเป็นหน่วยไวนำ พี่น้องเบิ่ง แต่มันพันธุ์หยังหรอก เห็นเบี้ยมันเกิดก็เลยรักษาเอา ส่วนที่เห็นอยู่พุ่นเป็นพริกพี่น้อง ปลูกไว้บ่หลายต้นหรอกบ่ได้กิน อันนี้เป็นป่าบวบ งามเป็นตาหน่าย ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ อันนี้ต้นเงาะอีกต้นหนึ่ง ได้ปุ๋ยไปกำลังแทงยอด ปีหน้าว่าสิเอาหน่วยไปกินอยู่ ปลูกไว้หาหกต้นมีต้นนี้ละงามกว่าหมู่ ยอดอันนี้เขาเอิ้นบีปลาคอบีปลากังนี่ล่ะ ไปกินกับลาบขมๆหวานๆขมแซ่บ กินกับลาบนี่สุดยอด <coughs> ได้มาอย่างละนิดละหน่อยก็มาปลูกไว้ ปลูกบ่เซามันไปๆมาก็เลยหลายเลย ต้นลำไยก็กำลังงาม กำลังแตกยอด นี่เป็นข่าใหญ่ ขยายหลายๆทั้งข่าแดงข่าใหญ่เนี่ยเดี๋ยว แลงนี่ก็สิเริ่มสับหน่อขายแล้ว5 บาท 10 บาทพอตื่มกัน ตะไคร้แหน่ข่าแหน่บักฮุ่งแหน่ เก็บยอดผักหวานพร้อมมื้อละอย่างละ3-4กำ3-4มัด รวมหลายๆอันแล้วก็สิบ่ได้มื้อละ200-300อยู่บ่พอได้ซื้อผงชูรสน้ำปลา ก้อนนี้เป็นกิมซุง เดี๋ยวมาลงพร้อมกัน10ต้นนั่นละ ปลูกไว้กินพี่น้องเหลือกินก็แม่นขาย ญาติพี่น้องมาขอก็ให้ ส่วนนี้เป็นไผ่เลี้ยงพี่น้อง มี10กอนี่แหละ ปีนี้ออกหน่อหลายแฮงมีแต่หน่องามนำ กำลังแทงหน่อขึ้นมาเต็มอยู่ ลืมเบิ่งยานางยานางก็มีแล้วหน่อไม้ก็มีแล้ว ผักขาก็มีแล้ว ครบ คนมักปลูกซื่อๆพี่น้องบ่มีหยังหลายหรอกปลูกไว้กินนี่แหละ แม้แต่ดอกกระเจียวผมยังขุดหัวมาปลูกเลย พี่น้องเบิ่ง ตั้งแต่กี้อยากอยากมากมากดอกกระเจียวเนี่ย พอมีแล้วก็บ่คิดอยาก สมความผู้เฒ่ากันว่าอีหลีบ่อึดบ่อยาก ไปๆมาก็เลย ได้แต่แนมเบิ่งมัน หน่อไม้ไผ่เลี้ยงพี่น้อง แกงหน่อหนึ่งนี้เต็มหม้อ บ่อึดก็บ่อยากเพิ่นว่ามันแม่นความเพิ่นอีหลี คันยามบ่มีน่ะอยากอยากเห็นอยู่ไสก็คิดอยากแม้แต่ดอกข่า ตั้งแต่กี้เห็นดอกข่าที่บ้านเพิ่นโอ้ยกินกับลาบกับป่นเบิ่งเด้ว่า บัดเจ้าของมีหลายแท้ๆล่ะบ่อยากคือเก่า คือหน่อไม้เนี่ย ซื้อเขาเจ้าก็แพง ก็เลยต้องปลูกกิน พี่น้องเบิ่งกอหนึ่ง6-7หน่อ แต่รุ่นนี้สิเอาไว้ก่อน เกิดอีกรอบหน้าจั่งสิตัดบ่ตัดขายก็สิเฮ็ดหน่อไม้ดองไว้ เฮ็ดหน่อไม้ส้มขายก็บ่ได้ขายอยู่เดะล่ะ แต่ละหน่องามๆ บ้านอยู่ติดถนนระหว่างหมู่บ้านครับ เป็นถนนคอนกรีต ไปมาก็ค่อนข้างสะดวก ห่างตัวสว่างประมาณ 18-19 กิโล ส่วนที่พี่น้องเห็นเป็นแนวไกลๆ คือต้นมะพร้าว มะพร้าวขายหน่วยนี่ล่ะ มะพร้าวบ้านๆ เฮาธรรมดานี่ หมู่พวกให้มาเจ็ดแปดต้นก็มาปลูกไว้ ก็สูงเติบละ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ มีหยังดีๆ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งใหม่ ช่วงนี้บ่ได้ไปไสก็เลยลงคลิปห่างจักหน่อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะพี่น้อง แนะนำพี่ๆ น้องๆ ให้เบิ่งนำแหน่ วิถีพื้นบ้านอีสานเฮา อยู่กินแบบคนโคกนี่ล่ะ ไปมาเบิดแล้วล่ะ ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ จังหวัดในประเทศไทยมีจักจังหวัดไปมาหมดแล้ว ผลสุดท้ายอยากมาอยู่นำบ้านนอกคือเก่า สำหรับคลิปนี้คือสิพอส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ